การแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ สูสีสุดๆ ซ้อมอะไรเนี่ย ตอนนี้ต้องเตรียมตัวยังไง ในการเจอกับสิงคโปร์ทีมชาติไทยของเราครับ เอ้าฮึกเหิมครับสามแต้มนัดที่สามเป็นเก้าแต้มชนะรวดในการเจอกับสิงคโปร์ไปเลยนะครับ
อืม ครับ
แต่ line up ที่จะต้องเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ทีมชาติไทยต้องปรับเปลี่ยนแค่ไหนฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับอยู่กับโค้ชเต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับเรามาคุยกันต่อครับทีมชาติไทยของเราครับ เอ้าฮึกเหิมครับสามแต้มนัดที่สามเป็นเก้าแต้มชนะรวดในการเจอกับสิงคโปร์ไปเลยนะครับ
อืม ครับ คือวันนี้ชนะก็จบไปเลยฮะ
ครับเมอร์ไลออนพ่นน้ำปูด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 อย่างนี้นะฮะพี่เต้ยเคยไปอยู่สิงคโปร์มานี่
<laughs> ครับ ก็ไปอยู่เกือบสามเดือนนะสมัยโอ้โหยี่สิบกว่าปีที่แล้วไปอยู่กับโค้ชปั้มวรวรรณชิตวณิชนะ
เออ ผม เป็นไงบ้างบอลสิงคโปร์
สมัยนั้นมันคึกคัก
มันดีนะ
เอสลีกมันคึกคักจ่ายเงินกันเป็นแสนแสน
โอ้โห
ผมก็ไปอยู่กับโค้ชปั้มอยู่กับ
มีมีใครอยู่มั่งยุคนั้น
พี่แบนอยู่กับพี่วังเนี่ยเอออยู่ครบหมดเลยเจอทุกคนน่ะ
พิธี สุธีสุขสมกิจ
นางวนก็อยู่โอ
อ๋อ้สุรชัย
อยู่เจอหมดเจอทุกคนเลย
ทุกคนยังค้าแข้งอยู่ในเอสลีกสิงคโปร์
ยังยังจี๊ดจ๊าดกันอยู่เลยแต่ละคน
โอ้โหถ้าพูดถึงสิงคโปร์เนี่ยบ้านของเราเนี่ยตระกูลผิวอ่อนเนี่ยมีความผูกพันกับสิงคโปร์เหมือนกันนะคุณอยู่กี่เดือน
ครับ ครับ สามเดือน
ผมนี่ไปปีนึง
นี่เขาเคยไปเล่นอยู่
เออผมไปเล่นกอมบักนะกอมบักยูไนเต็ดเล่นหลายนัด
<laughs> ครับ
ยิงลูกเดียว
<laughs> เน้นลงไม่เน้นยิง
อย่าไปเน้นยิงเราเน้น assist
<laughs> โอเค
นะฮะเน้น assist นะฮะโอ้โหแต่ว่าถือว่าเรามีความคุ้นเคยกับบอลสิงคโปร์เอาจริงนะถ้าให้พูดเนี่ยนักเตะสิงคโปร์มีคุณภาพเหมือนกันนะ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าเขาลีกเขาเล็กแน่
อืม
นะฮะบางทีในการขยับขยายอะไรมันยากนะ
ทรัพยากรเขาน้อยอ่า
เออแล้วคนมันน้อยนะฮะอันนี้แหละก็คือแบบจุดที่เขาแบบโหมันจะหันซ้ายหันขวาแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีตกชั้นนะ
อืม เออก็ก็วนอยู่งั้นอ่ะก็
เออมันไปไหนอะ
happy อยู่ทุกปี
ถูกป่ะเออมันก็เจอมันก็วนอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็จะเป็นความยากของบ้านเขานิดหนึ่งนะ
<laughs> ครับ ครับ อืม
อ่ะแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้ครับทีมชาติไทยของเราครับในการไปเยือนสิงคโปร์ครับมันจะยากขนาดไหนกันเชียว
ครับ คือก็ต้องบอกว่าสิงคโปร์ชุดเนี้ยก็ขยันนะ
อืม
แล้วก็เล่นในบ้านไงแหมทีมเขาก็มีแต้มเท่าเรานะถ้าพูดในเรื่องของแต้มเนี่ยอ่า
อ่ะแต่เขาไม่มีสามพี่น้องปะ
ก็ก็เหมือนเราเราก็ไม่มีชุดใหญ่ที่เป็นใหญ่จริงๆหลายๆคนก็อารมณ์เดียวกันแต่ว่าก็อย่าลืมว่านักบอลทุกคนเนี่ย
อืม
รอโอกาสที่จะติดทีมชาติก่อน
อืม
พอติดแล้วเนี่ยก็อยากเล่นเหมือนมาเลเซียที่ผ่านมาที่เราชนะเขามาเนี่ย
ครับ อืมอืม
หลายๆคนเขาก็รอที่เฮ้ยวันหนึ่งอยากติดทีมชาติมาเลเซียแล้วได้ลงเขาก็พยายามทำเต็มที่
อืม อืม
สิงคโปร์ก็เหมือนกันว่าเขาก็พยายามเล่นเพื่อทีมชาติที่เต็มที่นักเตะเราก็เหมือนกันคนที่มีโอกาสขึ้นมาก็พยายามทำเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า
อืม อืม อืม
พลังบางอย่างของนักบอลทุกคนในการได้ลงเนี่ยมันจะทำให้เกมมันสูสี
อืมแต่ผมชอบนะการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้สูสีสุดๆเพราะว่าทุกทีมมันไม่ไม่ร้อย
อืม โอ้ คือไม่ร้อยเพราะลีลีกแต่ละประเทศแล้วกัน
<laughs> แต่มันสนุกเลยกลับกลายเป็นว่าสนุกนะ
ผมก็เห็นเตะกันอยู่อ่ะ มันก็ทำให้ความเข้มข้นมันเกิดขึ้นอ๋อมันสูสีเออ
เออมันทุกทีมเนี่ยอะอย่างกัมพูชาเจอทีมโหเป็นไงล่ะอย่างติมอร์เจอเงี้ยไม่ไม่มีทีมไหนหมูอ่ะ
อืม มีเราโชคดีอยู่ทีมเดียวที่เจอติมอร์นัดแรกไงแล้วเราก็ได้ยิงเขาเยอะหน่อยจังหวะเรายิงได้เร็วแล้วก็ยิงได้ต่อเนื่องมันก็เลยโอเค
เออ เออ
อ่า
แล้วก็ตัวโอนตัวต่างชาติอะไรเงี้ยมากันเยอะ
อ่าเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นนะในอาเซียนเนี่ย
อ่า
เกือบทุกประเทศเลยมั้งหรือไม่ไม่กล้าพูดว่าทุกประเทศนะเพราะยังเช็คไม่ครบทุกประเทศว่าเห็นหมดเลยโอ้โหขนาดกัมพูชา
ครับ อืม มันมันมีลูกลูกครึ่งอะมีหมดอะ
กัมพูชายังมีเลยโอนเนี่ยเออเราก็เห็นนะว่าเออเดี๋ยวนี้แต่ละประเทศเขาเขาเข้าทางลัดอีกแบบหนึ่งเออ
ในโอนหมด อ่านะครับมันก็แต่ผมว่าดีสนุกมันนะฮะให้ชาติอื่นทำไป
เออ ทำให้ยกระดับยกระดับคุณภาพในอาเซียนขึ้นมาแข่งกันได้มันขึ้นอ่า
ใช่ แต่แต่ผมว่ามองว่าบางทีมันก็เป็นความจำเป็นของแต่ละชาตินะเพราะว่าอ่ะอย่างติมอร์คุณจะให้มียี่สิบทีมเหรอเป็นไปได้เหรอ
ครับ ใช่ แล้วตีมอร์เนี่ย
คนดูยังไม่ครบดีนะ
ตีมอร์ไม่เคยยิงใครได้มาก่อนนี่ได้ยิงได้ต่อเนื่องนะตีมอร์เนี่ยเออเออ
เล่นดีด้วย ก็เจ้าเปโดกันล่ะน้องรัก
เออก็เนี่ย ก็งงตอนแรกตอนแรกตอนแรกผมอ่านครั้งแรกเจ้าเปโด
<laughs> เออ
เออไว้ตีมอร์มาไงวะเนี่ยเอาพออ่านอ๋อ
โอ้โห นี่ครั้งนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวระดับ
ครับ
ซี เอ็น เอ็น ระดับ อี เอส พี เอ็น ระดับแบบฟีฟ่าเข้ามาดู
ครับ
นึกว่ายูโรเตะช่วงนี้
<laughs>
มีเอ่อโจชัว
เออ
มีโรนัลโด
มีชื่อแบบในเหมือนในระดับโลกเออ
มีเจ้าเปโด <laughs> คือต้องบอกเลยแม่งโคตรโหดชื่อเนี่ย
เป็นครั้งแรกในของอาเซียนแล้วกันเออเออ
ครั้งแรกโอ้แต่ผมบอกได้เลยครับว่าสนุกมากในการดูอาเซียนทุกๆคู่แล้วกันนะครับอ่ะแต่มาทีมชาติไทยของเราครับเดินทางไปสิงคโปร์
ครับ ครับ
ซ้อมอะไรเนี่ยตอนนี้ต้องเตรียมตัวยังไงในการเจอกับสิงคโปร์
ก็ต้องบอกก่อนนะถ้าหลังแข่งเสร็จเดินทางไปถึงเนี่ยผมมองตรงเลยว่าคนที่ลงเล่นมากกว่าหกสิบนาทีเนี่ย
อืม อืม
ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก
อืม
เพราะมันต้องพักถึงสี่สิบห้านาทีขึ้นไปถ้ามันมีความเข้มข้นสูงในเกมเนี่ยมันก็เหนื่อยดังนั้นมันต้อง
อืม
recovery อย่างเดียว
อืม
อาจจะเป็นการยืดเหยียดหรือการดูเช็คซิว่า แข่งเสร็จนอนเป็นยังไงนอนหลับสนิทไหมดูว่ามันจะมีช่วงนอนหลับสนิทไม่สนิทแต่ละคนเช็คสุขภาพนักบอลก่อนพอเดินทางไปเสร็จปัญหาคือนั่งเครื่องบินน่ะ
อืมอืม อืม ครับ
ถึงมันไม่ไกลก็ตามมันนั่งหดเกร็งเข่าอยู่
อืม
เงี้ยมันก็ต้องไปดูไปยืดเหยียดกันทีว่ามีปัญหาไหม
อืม
ล้าไหมบางทีการนั่งการนั่งการลุกนั่งตลอดเวลาติดต่อกันหลังจากการเล่นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของนักกีฬาได้อันนี้เขาก็ต้องมาเช็คกันครับ
อืม อืม
คนที่ไม่ได้ลงอ่ะโอเคอาจจะซ้อมได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ลงเนี่ยให้แค่ยืดเหยียดอย่างเดียวผมเชื่อมั่นอืม
มันซ้อมอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเดินทางด้วยนอนก็ไม่นอนตีหนึ่งต้องมีนะ
แล้วก็อาจจะลงใช่ เออลงสระน้ำบางทีโมพอเราเล่นเยอะๆเนี่ยมันนอนไม่หลับคุณเป็นนักกีฬาคุณรู้อยู่แล้วนี่
อืมผม
คิดออกป่ะ
ก็ไม่ต้องนอน
อ่าเออไม่ต้องนอนเหมือนกันแหม
อ่ะว่ากันนะครับแต่ line up ที่จะต้องเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ทีมชาติไทยต้องปรับเปลี่ยนแค่ไหนฮะ
โอ้ผมว่าน่าจะมีปรับหลายตำแหน่งนะ
อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ผลงานจากเราชนะนัดล่าสุดมาเนี่ยเราเราเห็นไงว่าเอ้ยอาจจะมีการเปลี่ยนหรือบางทีโค้ชเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแต่ละตำแหน่งเนี่ยผมว่ามีการเปลี่ยนอย่างน้อยสองสามคนนะ
อืม อืมต้องปรับใช่ไหม
อืม เซนเตอร์จะปรับแบ็กซ้ายจะปรับเงี้ยมิดฟิลด์จะปรับหนึ่งคนนี่ก็สามแล้วเห็นไหม
โอ้มันก็ทุกตำแหน่งมันมีการปรับเปลี่ยนหมด
เออ เออมันมัน แล้วอิชิเขากล้าปรับเขากล้าเปลี่ยนอยู่แล้วเขาเรียกทุกคนมาเพื่อใช้งาน
ทุกคนเปลี่ยนได้หมดลงได้หมด
เออ อ่าทุกคนได้รับโอกาสตลอดเวลาอ่า
อืมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับคนที่จะต้องทำหน้าที่ในการเจอสิงคโปร์เนี่ยอย่างผู้รักษาประตูปฏิวัติเนาะคงไม่ได้เปลี่ยนหรอกตรงเนี้ย
อืม คือคนนี้ไม่เปลี่ยนอ่า
อ่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอยากก็ก็ดูไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีอะไรให้ให้ไปคอมเมนต์อยู่แล้วอะ
คือ ถ้าเกิดเราชนะสิงคโปร์นัดหน้าเปลี่ยนประตูแน่นอนแต่นัดเนี้ยต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนเพราะนั้นต้องใช้ปฏิวัติแน่นอนอ่า
อ่า ครับ เออโอ้ยสิงคโปร์คุณอย่าลืมนะไอ้ที่เจอบอลโลกกับเราอะ
อ่าแต่ประตูเลิกแล้วไงเออเลิกไปเสร็จได้โบนัสอีกรวยเลยขายของรวยเลยทีนี้คนจีนอุดหนุนยับเลยสบายเลยแม่
เออ <laughs> เออนะแต่มันมีความแสบอยู่ไง
ก็เขาก็ถ้าพูดตรงๆก็คือเขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่อ่า
ประมาทไม่ได้ อ่านะครับอ่ะขณะที่แนวรับเอาเปลี่ยนอีกเหรอ
เปลี่ยนผมเชื่อมั่นว่าเปลี่ยน
ทำไมอะฮะ
เพราะว่ามันยังไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่สัมพันธ์กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ในมุมมองผมนะผมมองว่าเนี่ยอาจจะเป็นพรรษาโจนาธานเนี่ยโอเคละอ่า
ครับ อืม อ่าคู่เซนเตอร์แบ็คคิดว่าน่าจะกลับมาใช้เหมือนเดิม
น่าจะกลับมาคู่นี้แหละอ่าคู่นี้ผมเชื่อมั่นอ่า
อ่านะฮะ ขณะที่ทางด้านซ้ายล่ะครับ
ก็ต้องเป็นทิตาธรแหละตอนเนี้ย
นี่คือยังไม่ได้รับโอกาสเลยนะ
นัดที่แล้วลงมาไงลงมาพอผมมองแล้วเนี่ยเออก็พอได้ดีดีพอได้ก็อาจจะต้องลงนัดนี้แหละผมเชื่อว่า
อ่าใช่ใช่แต่ อืม ซ้ายอาชีพ
เออผมเชื่อว่าต้องลงมา
แต่ดูแล้วเนี่ยพอทิตาธรลงมามันมีความเป็นแบบแบ็กซ้ายมันต้องพูดอย่างเงี้ย
ธรรมชาติธรรมชาติของเขาอ่าอ่า
อ่ามันดูความเป็นธรรมชาติมันดูแบบเนี้ยมันดูกลมกลืนได้
อ่าอย่าไปเทียบถึงอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติแต่รุ่นที่ผ่านมาเรามองแค่ว่าเอ้ยในทัวร์นาเมนต์เนี้ยโอเคเขาดูลื่นแล้วนัดที่แล้วหลังจากลงมาอืม
อืมก็คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ถูกเลือกเป็นตัวจริงไง
ครับ
นะครับแต่ว่าคราวนี้คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของเขาจริงๆเพราะมันเปลี่ยนทุกนัด
อืม มันโค้ชกล้าเปลี่ยนอ่าอ่า
<laughs> คือเห็นนะทุกตำแหน่งอ่ะ อี จี เปลี่ยนหมดนะครับ
จับจับทางไม่ได้เลยเออเออ
จับทางไม่ได้ฮะขนาด ผู้ช่วยโค้ชผมว่ายังงงอยู่เลยนะฮะ
ก็เป็นไปได้นะเออ
เออขณะที่ทางขวาครับนิโคลัสมิเคลสันเขาก็ยังไม่ได้ฟูลขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะลงต่อไหม
คือถ้ามองด้วยถ้าเกิดอยากอยากชนะอ่ะก็ต้องลงแต่ถ้าเกิดนิโก้มีอาการบาดเจ็บอาจจะเปลี่ยนอ่า
อ่า อ่าก็
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่เราให้ลงอ่าแต่
สุพนันสุพนันเพราะสุพนันรอมาหลายทีแล้ว
เราก็เราก็เราก็คิดไปก่อนว่าณตอนนี้เป็นนิโก้ก่อนแต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นสุพนันอ่าแค่นั้นเองไม่มีปัญหา
อ่า ก็แค่นั้นเอง โอ้โหแต่ดูมันเบาๆเหมือนกันนะแนวรับพอพอมันเปลี่ยนหลายคนมันดูยวบยาบเหมือนกันนะ
อ่า มันก็จะ มันก็จะดูว่าไม่ใช่ยวบยาบเขาเรียกว่าไม่คุ้นไม่ชินอ่าอ่าอ่าว่าเฮ้ยทำไมเราจัดงี้เพราะว่าก็พวกนี้เขาไม่เคยได้รับโอกาสไงอันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ให้โอกาสอ่า
ไม่คุ้นเฉยๆอืม อืมโอ้อันนี้ก็น่าน่าสนใจถ้าปรับเยอะเนี่ยผมก็หวั่นใจเหมือนกัน
ครับ แต่ก็อย่าลืมนะทุกคนก็อยู่ในเล่นการเล่นทีหนึ่งที่ลีกของเราก็มีคุณภาพอยู่แล้วได้เจอนักเตะต่างชาติมาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีคุณภาพในระดับที่ติดทีมชาติ
อืมอืม คือ เออคือโค้ชเขามั่นใจอยู่แล้วแหละ
อ่า ถูกต้องครับ
อันนี้ก็อยู่ที่แฟนบอล
ถูกต้องครับก็อันนี้ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของแต่ละคนแล้วกันอ่า
อ่านะฮะขณะที่ขยับมาตรงกลางครับมองเห็นเหมือนกันว่าเปลี่ยนสองเลยเหรอ
แน่นอนสำหรับผม
ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็ในเมื่อ
จันเตอร์นี่อยู่ก่อน
จันเตอร์ต้องใช้เลยแหละถ้าไม่มีจันเตอร์นี่ถึงกับขาดใจผมบอกเลย
เออ เออ
เพราะจันเตอร์ไม่ว่าจะเล่นเกมรับช่วยเกมรับระหว่างกองหลังกับมิดฟิลด์ไม่ว่าจะนำบอลจากมิดฟิลด์ขึ้นไปเล่นแดนบอลนี่จันเตอร์ช่วยได้เยอะคุมทั้งหมดคุมจังหวะของทีมได้อ่า
อืมเพราะว่าชุดนี้ดูแล้วเนี่ยวีระเทพน่าจะมี ภาษีดีสุดๆเลยนะ
มีประสบการณ์มีทุกอย่างวุฒิภาวะทุกอย่างมันมันถึงหมดแล้วมันสามารถช่วยประคองทีมได้อ่า
เออ อืม อืมขณะที่ตรงกลางทำไมถึงมองว่าอัครพงษ์ได้รับโอกาสมาต่อเนื่องน่าจะเปลี่ยนละ
ผมมองว่าบอลได้รับโอกาสมาต่อเนื่องแต่ถ้ายังทำผลงานได้ยังอยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ปกติเงี้ยสำหรับทีมชาติเนี้ยอาจจะต้องลองอะไรใหม่ๆให้มันสูงขึ้นอืม
ธรรมดาเออ อืมก็คืออ่ะมันคนนี้ได้ประมาณนี้ก็อาจจะลองอีกคนเผื่อมันจะได้มากขึ้น
อ่า ทั้งๆที่คุณภาพมันก็ใกล้เคียงกันแต่แต่ให้โอกาสคนลองดูมั่งเผื่อเขาจะทำได้ดีขึ้นอ่า
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะตัวเลือกของเราหายไปเยอะเลยกองกลางเจ็บไปหมดเลย
ครับ โอ้โหไปทั้งแผงเลยอ่ะ
สุภโชคเอกนิษฐ์คือมันหมุนไม่ได้เลยจากที่สามและเบนจามินสามคนเนี้ยคือมันหมุนได้ปีก
ใช่ครับ หายหมดเลยอ่ะก็มันหายหมดแล้วมันก็เลยต้องรออย่างเงี้ยแหละอ่า
ใช่ อ่านะครับก็ตอนนี้คนที่ยังไม่ได้โอกาสที่จำชัดเจนแจ่มแจ้งที่สุดนั่นก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญฮะ
อืม ผมว่าจะกลับมายิมนะนัดเนี้ยแหละจะกลับมาลงตรงเนี้ยแหละ
อืมอืม ครับ
ผมว่าคิดอยู่ว่าต้องใช้ต้องลองถ้าไม่ดีแล้วค่อยเปลี่ยนออกอ่า
อืม ครับคือวรชิตเนี่ยก็ได้โอกาสในการลงสนามมาบ่อยแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเออก็กลายเป็นช้อยหลังๆเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ
ที่จะลงมาแต่คราวนี้มันจังหวะมันเหมาะอะ
มันแหมมันทุกอย่างแล้วไง
แต่นั่นหมายความว่าพีระดลเนี่ยเกมที่แล้วอิชิเขาจะไม่ใช้ใช่ไหม
มันมันก็แหม
ยังไม่พีกอ่ะ
<laughs> มันมันมันดูแล้วมันมันต้องดีกว่านี้แล้วกันสำหรับผมนะอ่า
เออ
ก็อาจจะต้องให้โอกาสคนอื่นบ้างอ่า
คนอื่นบ้าง อืม
แล้วถ้าเกิดคนอื่นทำไม่ได้ก็จะกลับมาเป็นโอกาสของเขาหรืออาจจะเป็นโอกาสของคนอื่นคนต่อไปก็ได้อ่า
อืม โอ้ตอนนี้ก็หมุนกันเยอะ
คือหมุนกันมันอ่ะเดาไม่ถูกอะผมบอกเลยแต่ว่าผมคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนี้อ่า
อืมอ่ะขณะที่แนวรุกครับทางด้านซ้ายเนี่ยเสกสรรครับ
เสกสรรเนี่ยผมว่ายิ่งเล่นยิ่งมีอนาคตไม่ว่าจะเล่นข้างในหรือข้างนอกเพราะว่า
อืม
ปรับตามกลยุทธ์ของโค้ชผมว่านัดนี้เขาจะทำผลงานได้ดีขึ้นเพราะเขาเรียนรู้จากนัดที่แล้วแล้วไม่ว่าจะเล่นเกมรับก็ตามเกมรุกก็ตามโดยเฉพาะเกมรับที่ต้องช่วยแผงมิดฟิลด์เนี่ยผมว่าเขาจะทำหน้าที่ได้ดีขึ้นส่วนเกมรุกเนี่ยอาจจะจัดจ้านมากขึ้นเพราะว่า
อืมอืมอืม อืม
เด็กทุกคนพอขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แล้วอ่ะมัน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 พร้อมอ่ะแล้วก็เขาก็มีของของเขาอ่ะผมบอกเลยอ่า
ฮึกเหิม อ่า ครับถ้าถามว่านะแนวรุกทีมชาติไทยเนี่ยตอนนี้เราเห็นมาแล้วแต่ละนัดนะครับแต่ละคนได้โอกาสไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เสกสรรลาตีหรืออนันต์ยอดสังวานจะได้โอกาสนัดนี้
อืมมีโอกาสอ่า
อืม คิดว่าใครอ่ะ
ผมว่าเสกสรร
ก็ยังเป็นเสกสรรเนาะ
เจ้าเสกสรรอนันต์เนี่ยอาจจะได้โอกาสในครึ่งหลัง
อืม
หรือจังหวะที่ทีมอาจจะนำเกินสองลูกไปแล้วแล้วลองกลับมาลองดูซิ
อืม อืม
ถ้าไม่มีใครบาดเจ็บเพราะอนันต์ก่อนหน้านี้ก็ได้รับโอกาสมาต่อเนื่อง
อืม คือมันก็ต้องมีความแฟร์ใช่ไหม
อ่า ฟุตบอลมันก็เป็นเงี้ยพอลองคนนี้หรือให้โอกาสแล้วใช้ไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นเล่นเพราะฟุตบอลมันมีนักเตะสำรองมันต้องทดแทนกันได้ตลอดเวลาอืม
อืม อืมแต่ว่าสุพนัทเหมือนตาต้องลงยาวๆนะ
คนนี้ต้องใช้ตลอดบอกเลยเพราะว่า
แต่กลัวเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ผมก็ดูเรื่องของความล้าอย่างเดียวไง
อืมอืม
แต่ว่าน้องเขาก็กลับมาปรับตัวแหละเพราะว่าในช่วงนี้ก็ได้ปรับตัวกับทีมปรับตัวกับที่สภาพอากาศในย่านอาเซียนก็น่าจะดีขึ้น
อืม
อย่าล้าอย่าเจ็บอย่างเดียวดูแลกันให้ดีแค่นั้นเอง
ครับขณะที่ข้างหน้าครับไม่เปลี่ยนใช่ไหมเป็นกูสตัฟสันมันยังมีธีรศักดิ์เผยพิมายนะ
คือธีรศักดิ์เนี่ย เหมาะกับช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที
อืม
เพราะว่าเอกลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้จังหวะเขาเป็นอย่างนี้ไม่ว่าในลีกก็ตามหรือกับทีมชาติก็ตามและหลายหลายหลายครั้งลองให้เขาลงเล่นก่อนมันก็ทำผลงานไม่ค่อยดีเหมือนตอนที่เขาโดนเปลี่ยนตัวลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะบางคนเนี่ยเหมาะกับบางช่วงเวลา
อืม อ
อืมื
มนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นโอเล่กูน่าเผยพิมาย
เออก็เป็นไปได้
<laughs> เพราะว่าโซจาชอบยิงท้ายเกมนะครับอ่ะนี่ก็คือ
<laughs> ครับ
line up แล้วก็สิ่งที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะได้รับโอกาสในนัดที่สามนะครับแล้วก็เกมกับสิงคโปร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะทุกคนนะฮะมันก็มีความยากของเขาอยู่
ครับ คือบอกตรงเจอใครก็ยากหมดสำหรับทีมชาติไทยเพราะทุกคนอยากชนะทีมชาติไทยหมดเอาบอกตรงอืม
เออมันไม่ได้ง่ายอ่ะ ครับ อืมนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาสรุป wrap up กันอีกทีก่อนเกมนะฮะเอาละครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมนะฮะติดตามให้กำลังใจกันได้โดยการกดไลค์กด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้โค้ชเต้ยแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ